หนุ่มกรรชัยได้ใจไปเต็มๆหลังพูดปมดราม่ามดดำต้องคนด่าเป็นล้านถึงจะรู้สึกโดยหลังจากที่มดดำได้ไลฟ์สดขอโทษผ่านอินสตาแกรมอีกครั้งพร้อมขอโทษทั้งศิลปินครอบครัวและแฟนคลับของนิชคุณและแบมแบมจากใจนั้น และวันนี้ล่าสุด สิบสาม กันยายน หกสี่ ในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์โดยหนุ่มกรรชัยได้พูดกลางรายการถึงกรณีของมดดำที่เกิดขึ้นว่าถึงแม้ว่าจะสนิทกับมดดำแต่เรื่องนี้ขอพูดแบบตรงไปตรงมา เรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องอ้างเจตนาหรือไม่เจตนาเลย หนึ่ง ต่อให้ไม่เจตนาก็ผิดอยู่ดีเพราะคนของใครใครเขาก็รัก สอง ลักษณะการเปรียบเทียบมันเปรียบเทียบไม่ได้เพราะมนุษย์ทุกคนมีคุณค่าในตัวเองอย่างเมื่อก่อนมีคนเปรียบเทียบผมกับคนอื่นเยอะแยะผมก็จะบอกว่าไม่มีใครเป็นใครได้ทุกคนมีคุณค่าของตัวเองผมอาจจะถนัดแบบนี้คนนั้นอาจจะถนัดแบบนั้นแต่สุดท้ายทุกคนมีคุณค่าในตัวของตัวเองและผมเชื่อว่าจะเป็นบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่ของมดดำในมุมมองของผมที่รู้จักมดดำเป็นน้องคนหนึ่งผมมองว่าดีที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเพราะนี่คือประสบการณ์ชั้นสูงหาที่ไหนไม่ได้แล้วการที่ถูกคนด่าเป็นล้านคือด่าเป็นแสนอาจจะไม่รู้สึกแต่วันนี้ผมเชื่อและต้องนำสิ่งเหล่านี้ไปปรับปรุงและเดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องสักทีซึ่งพี่หนุ่มยังบอกอีกว่าเรื่องนี้ช่วยไม่ได้และปล่อยให้เป็นบทเรียนของมดดำเรื่องนี้เป็นสิ่งที่มดดำต้องคิดให้ได้ก่อนจะออกมาขอโทษมดดำต้องรู้ก่อนว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้นผิดหรือเปล่าต้องเรียนรู้สิ่งที่ตัวเองพูดนั้นคือความผิดแต่หากพูดขอโทษออกมาแล้วแต่ยังไม่รู้ว่าตัวเองผิดหรือไม่อันนั้นมันไม่ได้และมีเหล่าบรรดาชาวเน็ตเข้ามาชื่นชมพี่หนุ่มที่ไม่ปกป้องน้องในสิ่งที่ผิดแถมให้บทเรียนครั้งนี้สอนมดดำและให้มดดำได้คิดได้ด้วยตนเองอีกด้วยครับ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ